เป็นโรคมดลูกอักเสบค่ะ หมาตัวเมียอายุได้15ปี หมาตัวผู้ชื่อตุ๊กแกอายุได้18ปี และหมาตัวผู้ชื่อกาแฟ อายุ19ปี ยายให้นำมันเลยรู้บ่ มีบักหลาอีหลาแมวหมา จักโตบ่ครับยายทั้งบ้านนะครับ ตอนนี้ยายก็เลยบ่เลี้ยงค่ะ ที่ยายบ่เลี้ยงเพราะว่า ยายต้องเที่ยวไปบ้านหลังโน้นหลังนี้แหมหนูเป็นห่วงมัน ยายจ้างคนเลี้ยงหมาเดือนละ1,000ตอนยายบ่ได้อยู่บ้านประจำอะนะ คุณเว นิดคุยอะไรก็คุยได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่อง <chuckles> สัพเพเหระค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วยายชอบหมาชอบแมว ตอนนี้มีแมวตัวหนึ่งมันมากลัวยายอยู่ประจำอยู่ในบ้านนั่นแหละ มันคงจะหนีจาก บ้านอีกหลังหนึ่งมาอยู่กับยายโดยตรงมั้งแต่ว่ายายก็บ่เลี้ยงเอาไว้ในบ้านค่ะ แต่ว่า คือเกียเขาอยู่นอกบ้านค่ะ เกียแมวน่ะอยู่นอกบ้านบ่เอามาเกียในบ้านค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ1 ล้านดวงตาที่ยังอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็จะเป็น ปิยณัฐ ขอบคุณค่ะ คนที่ผ่านไปผ่านมา ขอบคุณคุณเวนิสที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ เวนิสชาแนล ค่ะ ตอนนี้ก็ค่ะ กลับมาอีกหรือเปล่าคะขอบคุณนะคะ ที่ มาช่วยให้คนสูงวัยใจเกษตรไม่เหงาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก เออปิยณัฐชอบเลี้ยงแมวติลูก ถ้าเลี้ยงแมวดิลูก แมวกับหมามันมีขนเยอะนะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องขนมัน เพราะฉะนั้นการเลี้ยงหมากับแมวนี่ ควรจะไม่เอาไว้ในบ้าน ยังไงยังไงยายก็บ่ให้เขาเข้าอยู่ในบ้านนำเดะค่ะ แม่นรักเขาปานใดก็ให้เขาอยู่นอกบ้านนะคะ คือ วางที่วางทางให้เขาอยู่นอกบ้านอย่างมีความสุข บริเวณบ้านที่เขาอยู่อยู่นอกบ้านนี่ เป็นบริเวณที่กว้างแล้วก็บ่ให้หมาตัวอื่นเข้ามากั่วนำเดะค่ะ ยายสิปิดให้เขาอยู่ในบริเวณบ้านแล้วก็มีป่าให้เขาได้อึ มีป่าค่ะ มีป่า มีสวนให้หมาได้อึนะคะ แล้วเขาก็ไปอึในส่วนที่เป็นป่า มีบริเวณบ้านให้เขา เราจะได้ไม่เดือดร้อนในการไป ดูแลอย่างอื่น แต่ยายก็จะหาอยู่นะ ขุดหลุม ขุดหลุมเอาไว้สำหรับจะเอาอึเขาลงหลุมนะคะ ที่อยู่ในบริเวณบ้านนั่นแหละ ไม่ให้ส่งกลิ่น เพราะในบางทีในหน้าฝนมันจะมีกลิ่นค่ะ ก็เลี้ยงหมาก็เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาอย่างดีน่ะหนูก็ เลี้ยงหมาบ่ให้หากินทั่วทีปนะคะ คือให้เขากินอาหารที่เราหาให้ตลอดเวลา ค่ะ หมดเงินเยอะ หมดเงินหลายค่ะกับหมา3ตัว หมา3ตัวเป็นพันธุ์ ไม่ใช่พันธุ์ไทยแท้นะ เป็นพันธุ์ทางตัวใหญ่ ค่ะ ตัวใหญ่ ค่ะ ขอบคุณ3ล้านดวงตาที่กำลังเป็นเพื่อนยายอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็จะเง้อดูว่า เด็กๆเขาจะมาหรือยัง ค่ะ ในช่วงวันเบาๆ คือวันศุกร์เนาะค่ะ มื้อนี้ ก็ได้เข้ามาทำธุระ ในขอนแก่น ค่ะ ก็ ถือโอกาสมีเพื่อนมีฝูงคือกัน แต่เราต้องการเพื่อนที่ เข้ามาแล้วมาจอยในเรื่องเดียวกันรู้ใจกันค่ะ คุยในสิ่งที่เราสนใจร่วมกันค่ะ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เราสามารถคุยกันได้ คุยกันได้นะคะ ปิยนาถบอกว่าเดี๋ยวนี้มีอยู่กี่ตัวครับยาย เดี๋ยวนี้อยู่บ้านยาย เขาบ่มีแล้วค่ะ หมายายเขา สิ้นอายุขัยค่ะ 19 ปี ปิยนัทคิดว่ายายเลี้ยงเขาโดนส่ำใด 19 ปีนะคะ ค่ะ เขาสิ้นอายุแล้ว ค่ะ สิ้นอายุไปตัวสุดท้ายนะสิ้นอายุไปได้เดือนหนึ่งนี่ค่ะ เขาตุยไปได้เดือน หนึ่งพอดี ไปถึงบ้านยามใดยังคิดถึงเขาอยู่เลย สิไปบ้าน ค่ะ
เนี่ย
เสร็จแล้ว เรียบร้อย finish โอ้ success อ๋อ หนูปิยนาถครับ เดี๋ยวขอ เวลาแค่นี้ก่อนนะลูกค่ะ เพราะว่าเราจะต้องได้เดินทางไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวพบกันในไลฟ์หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์